ฟังให้ดีครับคุณผู้ชม อนุทิน นายกรัฐมนตรีของเรา ลุกขึ้นมาทุบโต๊ะสั่งชัด สร้างรั้วถาวรตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา อนุทินประกาศเสียงดังฟังชัด ฮุนเซนไม่ใช่ญาติ ไม่มีความจำเป็นต้องเกรงใจ นี่คือมาตรงที่ส่งไปถึงกัมพูชาและโลกทั้งใบว่า ไทยจะไม่ยอมให้เขมรกวนตีนอีกต่อไป ครั้งนี้ไม่ใช่การตั้งแค่บังเกอร์ไม้ ไม่ใช่แค่รั้วชั่วคราว แต่มันคือการสร้างเกราะเหล็กถาวร ปิดเกมทุกการรุกรานจากฝั่งโน้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ อย่างที่พูดไหม ก็ต้องรอดูกันครับ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้แล้วคือ
คุณผู้ชมครับ ศึกชายแดนยังไม่ทันจบ แต่วันนี้ไฟของคนไทยทั้งชาติได้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เพราะกันจอมพลังออกมาประกาศด่วน ต้องการยางรถยนต์เก่าเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างบังเกอร์ให้แนวหน้า ทั้งทหาร ตำรวจ ตชด หมอ พยาบาล ครู นักเรียน และชาวบ้านที่อยู่กลางดงไฟริมชายแดน นี่มันไม่ใช่การขอเล่นๆครับ แต่มันคือเสียงประกาศศึกว่าคนไทยทุกคนจะไม่ยอมให้เพื่อนร่วมแผ่นดินของเรา ยืนอยู่โดยไร้เกราะกำบัง ใครมียางส่งเข้ามาเลย ตลาดอตกกรุงเทพ หรือโรงพยาบาลพนมดงรักสุรินทร์นี่คือพื้นที่รวมใจของชาติ เพราะครั้งนี้มันไม่ใช่แค่สงครามชายแดน แต่มันคือสงครามศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งแผ่นดิน ฟังด่วนครับคุณผู้ชม แนวชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ยังคุกรุ่นไม่หยุดเขมรดันประชิดแนวหน้ามาอีกแล้ว แต่ไทยของเราไม่รอช้า ตอกบังเกอร์เสริมแนวรบ ใส่เต็มๆให้รู้ว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่ที่เล่นนะเว้ย ส่วนฝั่งกัมพูชาก็ไม่ยอมง่ายๆ พยายามระดมมวลชนเข้ามาป่วน แต่สุดท้ายเป็นไงครับ แตกกระเจิงวิ่งหนีเพราะแก๊สน้ำตาไทยเราเล่นงาน เรียกได้ว่าจะลองของแต่เจอไทยเราสวนคืนจนหงอยกลับบ้านไป นี่คือภาพสะท้อนชัดๆเลยครับว่าเขมรยังไม่หยุดเพ้อฝันอยากบุก แต่ไทยเราแสดงออกชัดเจนว่า ใครที่คิดล้ำเส้น เตรียมรับแรงสะท้อนกลับไปแบบไม่ปราณี เพราะฉะนั้นอย่ามาควรตีน หัวข้อ สอง รายงานจากกองทัพภาคที่ สอง ภาคอีสาน สดสดร้อนๆจากแนวชายแดนฝั่งอีสานครับ กองทัพภาคที่ สอง รายงานตรงๆเลยว่า ตรวจพบโดรนกัมพูชา สี่สิบสี่ ลำ แต่ยังไม่เคลียร์ว่าล้ำเข้ามาในเขตไทยหรือยัง เอาเป็นว่าบินวนๆกวนตีนกันอยู่เต็มฟ้า ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขมรยังแอบเสริมกำลัง สร้างบังเกอร์ ขุดคู เสริมแนวรับเตรียมสู้เหมือนกัน ส่วนฝั่งไทยเราก็ไม่ธรรมดา จัดกำลังพลเฝ้าประจำแนวที่มั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมที่จะสวนกลับทุกเมื่อถ้ามีการละเมิด มึงล้ำเส้นเมื่อไหร่ กูจัดการทันที แต่ที่เด็ดกว่านั้น มีรายงานไม่เป็นทางการว่า ทหารเขมรปีนเขามายังฐานใกล้ช่องคนา คือทางขึ้นมันชันมาก ลื่นและอันตรายสุดๆ แต่พวกนี้ยังหน้าด้านปีนขึ้นมา ทำไมรู้ไหมครับ อยากโชว์ว่าตัวเองอยู่เหนือไทย แต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้ โดนแรงกดดันจากไทยกดไว้ มึงข้ามมาไม่ได้หรอก นี่แหละครับ ภาพจริงจากสนามชายแดนเขมรขยับทีไร เหนื่อยฟรีทุกครั้ง เพราะเจอไทยเรากดกลับอยู่ที่เดิม
หัวข้อ สาม ข่าวปลอมและโฆษณาชวนเชื่อของเขมร เอาจริง ๆ นะครับ เรื่องนี้ฟังแล้วทั้งฮาทั้งน่าหงุดหงิด สื่อกัมพูชาดันปั่นกระแสใหญ่โตว่ากองทัพเขมรทำลายโดรนไทยได้ โดยธูปสามดอก ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ธูปสามดอก ไม่ต้องใช้ปืน ไม่ต้องใช้จรวด แค่จุดธูปปัดปุ๊บ โดรนไทยร่วงปั๊บ โอ้โห ถ้ามันจริง โลกคงต้องเปลี่ยนตำราอาวุธกันใหม่แล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ภาพที่ออกมา ดูยังไงยังไง ก็ไม่ใช่ของไทยแน่นอน ลักษณะโดรนมันตรงกับของเขมรเอง ที่ควบคุมพลาดแล้วตกพื้นเองถ้าหาก แต่ดันเอามาปั่นเป็นข่าวปลอมว่าเขมรยิงโดรนไทยตกแล้วนะจ๊ะ นี่คือการสร้าง fake news ระดับตำนานของเขมรเลยครับ เอาของตัวเองตก แล้วปั่นเป็นชัยชนะ สิ่งเดียวที่เขมรชนะตอนนี้ก็คือ ชนะใจตัวเองในโลกเพ้อฝันของพวกมันเองตัวนั้นแหละครับ หัวข้อ สี่ พื้นที่ภูมะเขือ ล่าสุด พื้นที่ภูมะเขือที่เคยเป็นจุดเสี่ยง ดันกลายเป็นของแข็งของไทยเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทางขึ้นถูกปรับปรุงเป็นถนนคอนกรีต สะดวกสุดๆ เติมกำลังได้ไวแบบติดเทอร์โบ ไม่ใช่แค่ยึดไว้เฉยๆนะครับ เราตั้งธงชาติไทยปักไว้บนยอดเขา แบบชัดเจน แถมยังสร้างฐานที่มั่นเสร็จสมบูรณ์แล้วอีกด้วย บอกตรงๆเลยเขมรไม่มีสิทธิ์มายึดคืนได้อีกแล้ว ต่อให้ปีนเป็นลิงก็ไม่มีทางขึ้นมาได้ เพราะไทยเราล็อกพื้นที่นี้ไว้แน่นหนาสุดๆ และที่เด็ดคือ แม่ทัพภาคที่สองของเราลงพื้นที่จริง ไปเยี่ยมลูกน้องถึงฐานแนวหน้า กินข้าวกับทหารทำกับข้าวเองกับมือ ทอดไข่เจียวให้ลูกน้องกิน แต่สิ่งที่โคตรสะดุดตาคือ หน้าท่านยังนิ่งดุเหมือนเดิม แม้ตอนพลิกไข่ คือโหดแม้ตอนทำกับข้าวจริงๆครับแม่ทัพเราคนนี้ นี่แหละครับ ผู้นำที่ลูกน้องเชื่อมั่น และกำลังจะเกษียณในสิ้นเดือนนี้ แต่ยังทุ่มเต็มแรงเพื่อชาติไทย จัดการคืนพื้นที่ที่ถูกลุกล้ำมานับสิบสิบปี ให้กลับมาอยู่ในมือเราอีกครั้ง หัวข้อ ห้า ความก้าวหน้าเรื่องโดรนไทย นี่แหละครับ คือของจริง ไทยเราไม่ใช่แค่ตั้งรับ แต่ยังก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ด้วยการเปิดตัว ดี พี ศูนย์ สอง โดรนลาดตระเวน ผลิตเองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่โดรนของเล่นนะครับ มันคือโดรนไร้คนขับขนาดกลางที่บินได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเต็ม ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุต บรรทุกได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ติดทั้งกล้องอินฟราเรด กล้องกลางวันและกล้องกลางคืน และยังมีเรดาร์ตรวจจับอีก เรียกง่ายๆนะครับ นี่คือตาเหี่ยวแห่งชายแดนไทย ที่ทำให้เขมรขยับทีไร เรารู้หมดว่าจะเล่นหมายไหน ข้อดีใหญ่สุดคือเราผลิตเอง ลดต้นทุนไม่ต้องง้อใคร และยังเก็บความลับทางการเมืองทหารไว้ในมือเราเองอีกด้วย แม้ตอนนี้เราจะยังไม่ยิงสกัดโดรนเขมรเพราะกลัวโดนหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แต่บอกเลยนะครับ แค่มี ดี พี ศูนย์ สอง บินอยู่บนฟ้าเขมรก็เสียวแล้ว นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า ไทยไม่ได้รอใครอีกต่อไป เราลุกขึ้นมาป้องกันแผ่นดินของเราเอง ด้วยเทคโนโลยีของเราเอง อยากโชว์ว่าตัวเองอยู่เหนือไทย แต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้ โดนแรงกดดันจากไทยกดไว้ มึงข้ามมาไม่ได้หรอก นี่แหละครับภาพจริงจากสนามชายแดนเขมรขยับทีไร เหนื่อยฟรีทุกครั้ง เพราะเจอไทยเรากดอยู่ที่เดิม
หัวข้อ หก สถานการณ์บ้านหนองจาน สดสดร้อนๆจากแนวรบบ้านหนองจานครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศเข้มข้นสุดๆ เขมรพยายามตั้งแคมป์ สองสาม จุด เอาไว้พักพิงชั่วคราว แต่ไม่มีทั้งน้ำไม่มีไฟ อยู่กันได้แบบกระท่อนกระแท่น ฝั่งไทยของเราไม่รอช้า กองทัพภาคที่หนึ่งเสริมบังเกอร์คอนกรีตขนาดใหญ่ วางเป็นหลุมหลบภัยอย่างดี งานนี้ไม่ได้เล่นๆแบบไม้กระดานชั่วคราวนะ แต่เป็นบังเกอร์ปูนของจริง แข็งแรงพร้อมสู้ทุกสถานการณ์ ที่เด็ดคือกันจอมพลังก็ลงแรง ส่งบล็อกปูนขนาดมหึมาไปช่วยทหารไทย สร้างแนวป้องกันเพิ่มอีกชั้น คือไม่ได้แค่ทหารอย่างเดียวแล้วนะครับ ประชาชนก็ลุกขึ้นมา ประกาศชัดว่า ใครจะล้ำเส้นไทย มึงเจอทุกภาคส่วนแน่ เพราะฉะนั้นจะมากวนตีนแบบเดิมๆของพวกมึงไม่ได้แล้ว ฝั่งเขมรที่เคยมามุงมุงกดดัน ตอนนี้เริ่มบางตา เพราะอะไรครับ เพราะพวกมันผวาหนัก กลัวไทยเราใช้แก๊สน้ำตาจนถึงขั้นต้องแจกแว่นตากันแก๊ส ให้คนของตัวเอง แต่ไทยเราไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ยืนมั่นๆก็ทำพวกนั้นขาสั่นแล้ว และที่โคตรโหดคือ พี่น้องคนไทยจากทั่วสารทิศยังเดินทางมาที่บ้านหนองจาน เพื่อแสดงสัญลักษณ์ เราจะปกป้องแผ่นดินนี้ไปด้วยกัน ถ่ายรูปให้กำลังใจทหารแนวหน้า จนบรรยากาศฝั่งไทยคึกคักสุดๆ พูดได้คำเดียวครับ บ้านหนองจานกลายเป็นสมรภูมิใจกลางที่พิสูจน์ว่าไทยไม่ถอยให้ใครแม้แต่ก้าวเดียว หัวข้อ เจ็ด บ้านหนองยาแก้วและปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ตรงนี้โคตรชัดครับ บ้านหนองยาแก้ว จุดร้อนอีกแห่งที่เขมรเล่นแรง ตอนนี้มีรายงานว่าชาวเขมรล้ำเข้ามาในเขตไทยแล้วกว่า สามสิบห้า ครัวเรือน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ นี่มันคือการรุกล้ำแบบเนียนๆ ใช้ครอบครัว ใช้บ้านเรือนมาปักหลัก กลายเป็นด่านหน้าแฝงตัวเองอยู่ในดินแดนไทย ที่แสบกว่านั้นคือ บริเวณนี้ยังเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาตั้งแต่สมัยก่อน เจ้าหน้าที่ไทยยืนยันแล้วว่าเป็นของเก่า ไม่ใช่การวางใหม่ แต่ต่อให้เก่ามันก็อันตราย จะเดินจะทำไร่ทำสวนก็เสี่ยงตายได้ทุกเมื่อ นี่แหละครับคือเกมที่เขมรมันชอบใช้ คือเอาประชาชนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ทับซ้อน แล้วปล่อยข่าวให้ดูเหมือนเป็นชุมชนดั้งเดิม สุดท้ายกลายเป็นข้ออ้าง เรียกร้องสิทธิ์ในพื้นที่ไทย ว่ากูอยู่ของกูมานานแล้วอยากยึดเป็นของตัวเอง พวกนี้แม่งเนรคุณแบบส้นตีนสุดๆไปเลยครับ พูดตรงๆเลยนะ นี่ไม่ใช่การอยู่ร่วมกัน แต่มันคือการยึดพื้นที่เงียบๆ แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมให้กลืนง่ายๆหรอกครับ เพราะทุกตารางนิ้วคือแผ่นดินบรรพบุรุษของกู
หัวข้อ แปด เชลยศึกเขมรและ ไอ ซี อาร์ ซี งานนี้ไทยเรายืนหนึ่งเรื่องความโปร่งใสครับกองทัพบกไทยเพิ่งเปิดให้ ไอ ซี อาร์ ซี องค์กรกาชาดระหว่างประเทศ เข้าเยี่ยมเชลยศึกเขมรเป็นครั้งที่สอง ผลที่ออกมาคือตบหน้าเขมรเต็มๆ เพราะก่อนหน้านี้ฝั่งโน้นดราม่าหนัก กล่าวหาว่าไทยเราทารุณกรรมเชลยศึกทำตัวโหดร้าย แต่พอ ไอ ซี อาร์ ซี ลงพื้นที่จริง กลับเจอภาพตรงกันข้ามทั้งหมด เชลยศึกอยู่ดีกินดี มีที่นอนส่วนตัว มีพัดลมหมุนเย็นๆ ไม่ได้ถูกกดขี่อย่างที่กัมพูชาโวยวายแม้แต่นิดเดียว เรียกได้ว่ากูอยู่ในคุกไทย ชีวิตยังดีกว่าที่อยู่ในเขมรไปอีก ที่สำคัญไทยยังปฏิบัติตามมาตรฐานสากลแบบเข้ม ไม่อนุญาตให้สื่อหรือฝ่ายไทยเข้าไปร่วมระหว่างการทูตคุย เพื่อให้ ไอ ซี อาร์ ซี ทำงานอย่างอิสระ ไอ ซี อาร์ ซี ยังประกาศชัด หากไทยกัมพูชาบรรลุข้อตกลง การปล่อยเชลยศึกในอนาคต พวกเขาพร้อมทำหน้าที่เป็นตัวกลางและพยานให้ด้วย นี่แหละครับคือหลักฐานที่โลกเห็นตรงกันว่า ไทยเราเล่นตามกติกาโลก ส่วนเขมรเล่นบทเหยื่อสร้างดราม่าไปวันๆ พูดไม่คำเดียวเรื่องเชลยศึก ไทยชนะทั้งศักดิ์ศรีและความน่าเชื่อถือ หัวข้อ เก้า สรุปภาพรวม ถ้าจะให้สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้นะครับ มันชัดเจนเลยว่าฝั่งเขมรใช้ทั้งโดรน บวกมวลชน และข่าวปลอม หวังบีบไทย แต่ฝั่งไทยเราโต้กลับด้วยบังเกอร์คอนกรีต การยึดพื้นที่ภูมะเขือ เปิดตัวโดรนไทย ดี พี ยี่สิบจุดสองจุดศูนย์ และแสดงความโปร่งใสกับ ไอ ซี อาร์ ซี พูดง่ายๆ คือเขมรขู่ตัดปาก แต่ไทยเราลงมือจริง จากการตอกบังเกอร์ จากการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ไปจนถึงการแสดงความรับผิดชอบต่อสายตานานาชาติ ไทยเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยทั้งกำลังและศักดิ์ศรี แม้ตอนนี้สถานการณ์ยังระอุพร้อมประทุได้ทุกเมื่อ แต่ไทยเราไม่เคยถอย ไม่เคยอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้น ทุกตารางนิ้วคือเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ และวันนี้เราส่งสัญญาณชัดไปถึงโลกว่า ไทยไม่ยอมให้เขมรมารุกรานแม้แต่ก้าวเดียว นี่แหละครับคุณผู้ชมศึกชายแดนไทยกัมพูชายังไม่จบง่ายๆ ทุกวันมีทั้งการประทะทางกำลัง ประทะทางข่าวสาร และประทะทางศักดิ์ศรี ฝั่งโน้นอาจจะคิดว่าไทยเราอ่อน แต่ทุกก้าวที่พวกมันล้ำเข้ามา คือการก้าวเข้าสู่เหวของตัวเอง อย่าลืมติดตามต่อไปครับว่าศึกครั้งนี้จะจบยังไง เพราะถ้ามีการล้ำเส้นขึ้นมาเมื่อไหร่ ไทยเราพร้อมระเบิดไฟแค้นกลับทันที สาแก่ใจลุงม๊วฟจริง ๆ สำหรับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้ครับ ใครมีความคิดเห็นต่าง เห็นดีอย่างไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดี โชคดี มีชัยกันทุกคนนะครับ